เบลล่าตอบชัดความสัมพันธ์โป๊ปธนวรรธน์นะคะ มีโอกาสพัฒนาไหมหลังแฟนคลับเชียร์ให้เป็นคู่จริง หลังถูกแฟนๆเชียร์อย่างหนัก จากคู่จิ้นให้เป็นคู่จริง อย่างโป๊ปธนวรรธน์ ออกงานแรกมาฟังชัดๆจากปากเบลล่าราณีกันนะคะ
มันก็มีแฟนคลับโป๊ปเบลก็เชียร์กลับมาเชียร์เรากับพี่โป๊ปอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ยังไงบ้าง
ก็ ก็เป็นตามปกติอะค่ะก็จะเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้ว
ลุ้นได้ไหม ถ้าเขาลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเขา cheer up แบบอะไรเงี้ย
โอ้โหไม่เราไม่รู้หรอกเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่าแบบ
เออ
เออในอีกแบบสักพักหนึ่งความคิดเราจะเปลี่ยนไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าณตอนเนี้ยก็คือก็เป็นพี่ชาย
ตอนนี้คือทุกอย่างโอเคขึ้นจิตใจ happy
ทุกอย่างโอเคค่ะ happy ค่ะ
100% เลยยัง
หนังกับพี่โป๊ปเริ่มถ่ายบ้างยังฮะ
มัน
อะไรนะ
หนังกับพี่โป๊ปเริ่มถ่ายบ้างยัง
ไอละคร
เออ ถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล้ว
ทั้งละครทั้งหนัง
ใช่
นางถ่ายไปแล้ว
ถ่ายพร้อมกันสองเรื่องเพราะ
หนังถ่ายเสร็จแล้วค่ะตอนนี้